คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือน สิบสอง ราศีประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือโดยกว้างนะคะ ดูเป็นแนวทางดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดดวงชะตานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นดวงพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะเป็นพวกพี่หินต่างๆ Lucky Charm Stone ต่างๆ หรือว่า เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็จะเป็น Pick a Card ที่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ มีทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้านะคะ ก็สามารถติดตามคลิปได้ในลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์แปะเอาไว้นะคะ จะเป็น playlist Pick a Card Pick a Stone แล้วก็ เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็สามารถไปรับฟังรับชม ถ้าสมมติคุณเหงาคุณเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ไปดูเพลินๆกันได้ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะอ่ะแต่สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดูอย่างมีสตินะคะอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ ดูเป็นแนวทางพอทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยราศีสิงห์นะคะ จะได้ไพ่อะไรบ้าง Positive Outlook Concentration โอเค The Hierophant, King of Wands, Page of Wands, Judgment, Three of Swords, Six of Cups, The Hermit, Four of Cups, Four of Wands.
Two of Cups Page of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Ace of Pentacles พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นพลังงานคุณขึ้นสวยมากนะคะ อาจารย์ขออนุญาตพูดคำนี้นะ ชาวราศีสิงห์ <laughs> ยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อ ถ้าอาจารย์พูดคำนี้เมื่อไหร่นะคะ แปลว่าพลังงานของคุณ ดวงของคุณค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้าง up level ดวงทะยานมาก แต่สิ่งเหล่านี้ก็อย่าหลงระเริงกับมัน เพราะว่าบางทีบางครั้งดวงเรามันมีขึ้นมีลง ชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลงนะคะ ฉะนั้นมีสติไว้อยู่เสมอ อยู่ตรงกลางให้ได้นะคะ เดินทางสายกลางให้ได้จะยิ่งดีต่อตัวคุณ และคุณจะมีความสุขนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของคำว่าทำอะไรก็มีโอกาสที่จะราบรื่น แต่ก่อนที่จะได้อะไรมาอาจจะต้องเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ ต้องเรียกว่าอาจจะต้องทำอะไรหลายอย่าง ดูแลหลายฝ่าย มีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะนะคะ แต่ก็ให้ท่องเข้าไว้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีอะไรทำนะคะ เพราะว่าอ่าตอนนี้เนี่ยอะไรที่มันเกาะได้เกาะไปก่อนนะคะ งานเงินอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ไม่งั้นเนี่ยถ้าถ้าเราสมมติว่าถ้าเราจะออกจากที่เดิมเนี่ยคุณต้องมีที่ใหม่รองรับคุณก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆออกเลยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยมีสติให้มากกับตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะพลังงานของคุณนะคะ ไอสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้น หรือว่ามันจะมีเหมือนผลิตออกดอกผลอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีสิ่งต่างๆดึงดูดเข้ามาหาคุณดีมากๆ คุณอาจจะได้รับข่าวดีได้เจอปาฏิหาริย์ดีๆนะคะ แล้วก็หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดี หรือว่าเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะ อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรูปแบบอะไรใช่ไหมคะ ก็คือมาในรูปแบบคำว่าความดีนั่นแหละ ความดีที่คุณทำจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณมากๆ ทำให้คุณทำอะไรก็ราบรื่น หรือถ้าคุณแบบเหมือนมีภัยอันตรายต่างๆ หรือว่าคนคิดไม่ดี มันก็จะแคล้วคลาดแล้วก็มาลายสิ้นไป คนที่คิดไม่ดีกับเรา หรือว่าทำไม่ดีกับเราจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรนะ ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะคะ อ่า มันก็มันจะทำให้แบบคนนั้นก็มันเหมือนปล่อยเขาไปเถอะค่ะ มันจะได้รับกรรมของเขาไปเอง แต่ถ้าเราทำไม่ดีก็เข้าตัวไวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการที่แบบถ้าคุณยิ่งทำดีอ่ะ พลังงานดีมันส่งผลกับคุณดีมากๆ ทำให้คุณเองมีความสุขมากขึ้น คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น คุณจะเรียนรู้อะไรต่างๆในช่วงนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นพลังงานของคำว่าอำนาจบารมีที่มันมันเพิ่มมากขึ้น หรือว่าคนให้เกียรติเราไม่ใช่เกลียดนะคะ เกียรติยศ มีคนให้เกียรติ มีคนนับหน้าถือตาเรา หรือว่ามีคนยอมรับในศักยภาพหรือการทำงานของเรามากยิ่งขึ้น คือเป็นที่ยอมรับ แล้วก็จะเกิดความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้น แต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะต้องทุ่มสุดตัวในการทำอะไรต่างๆนะคะ แต่ก็ระวังสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยละกัน ทุ่มสุดตัวได้ แต่แบ่งเวลาให้ชัดเจนด้วยละกัน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการกอบโกย กอบโกยมากๆนะคะ สิ่งต่างๆดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ บางท่านอาจจะมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถย้ำนะคะ ว่าจากความสามารถไม่ได้มาจากโชคช่วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะบอกเสมอว่าทำมาหากินมันจะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินจากการที่เราตั้งใจ ทำงานทำเงินอะไรต่างๆค่ะมันจะดึงดูดมามั่นคงยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือบางท่านถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์สื่อต่างประเทศต่างๆจะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันแต่ช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณเองอาจจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือบางท่านอาจจะทำงานในเชิงที่แบบทำงานกะกลางคืนอย่างเช่นสมมติเห็นภาพนะคะบางท่านอาจจะแบบไลฟ์ออนไลน์ตอนกลางคืนนะคะหรือว่าทำงานเขียนแบบใช้สมาธิตอนกลางคืนคือช่วงนี้สมาธิของคุณจะมีมากๆคือตอนกลางคืนหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าถ้าทำงานในช่วงตอนกลางคืนอาจจะแบบรับทรัพย์มากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะหรือว่าดึงดูดเงินได้ดีมากกว่าเดิมบางท่านแบบอย่างที่อาจารย์บอกคือขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะขายของกินของบริโภคอะไรต่างๆช่วงนี้จะเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรช่วงนี้อาจจะแบบมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือคือพลังงานขึ้นดีเอาเป็นว่าดีแล้วกันมันดีโอเคนะ <laughs> โอเคเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างการงานเป็นยังไงบ้าง Queen of Cups ขึ้นมานะคะ Two of Pentacles ขึ้นมา Nine of Swords ขึ้นมา Queen of Wands ขึ้นมานะคะ The Tower ขึ้นมาอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นคำว่าจบจากสิ่งเดิมจบจากโปรเจกต์เดิมจบจากสิ่งเดิมที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิมเป็นเวอร์ชันอัปเดตของมันช่วงนี้คุณอาจจะมีอะไรต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างคือบางคนอาจจะแบบว่า <laughs> มีอาชีพหลักมีอาชีพเสริมหรือในหนึ่งอาชีพของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องหยิบจับ อะไรหลากหลายอย่างต้องดูแลหลายอย่างหลายฝ่ายจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นคือพลังงานของคุณเกิดความวุ่นวายนะแต่เป็นการวุ่นวายที่ดีเพราะว่า หนึ่งคือได้พัฒนาสองคุณหาประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยได้เยอะมากสามคือมีโอกาสที่บางท่านเนี่ยทำงานเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการกอบโกยนะคะอ่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะแปลว่าจบจากตำแหน่งเดิมไปทำตำแหน่งใหม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรือบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานที่ใหม่เลยก็เป็นได้ที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องย้ายถิ่นฐานกลับไปที่บ้านเกิดก็เป็นได้นะคะแต่มันอาจจะเกิดความสบายใจรู้สึกปลอดภัยรู้รู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะหรือแบบบางท่านอาจจะแปลว่าไปไปหางานเอาดาบหน้ามันก็ได้ถ้าสมมติว่าคุณมั่นใจว่าคุณหาได้นะคะแต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจหางานที่ใหม่รองรับก่อนที่จะไปนะคะเราต้อง play safe ไว้ก่อนนะคะ ถัดไปที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างเซนส์ไว จะมองคนออกมากยิ่งขึ้นว่าใครมาดีมาไม่ดี หรือจะมีเซนส์ในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้น แต่อาจารย์บอกเสมอว่าใช้เซนส์ได้ แต่ต้องใช้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่แค่ว่าช่วงนี้คุณทำอะไรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำได้ประสบความสำเร็จไวมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่า เอ่อมันเข้าทางคุณนะคะ หรือว่าพองานเข้ามาคุณก็สามารถที่จะจัดการได้ หรือคุณอาจจะมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ เหมือนมีความมั่นใจที่จะลงมือทำ หรือว่าแจกจ่ายงานให้คนอื่นได้เก่งมากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่ามันมีการพัฒนานะคะ ดีมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังแค่เรื่องอารมณ์ เรื่องความคิดนะคะ อย่าตีกัน บางทีบางคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่นหรอกค่ะ ทะเลาะกับตัวเองนะคะ เออ มันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะ ฉะนั้นก็ให้คุณคิดดีๆก่อนที่จะทำอะไรหรือก่อนที่จะพูดอะไรละกันนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมา ถ้ามันจะมันจะมีปัญหาหรือมันจะมันจะเกิดปัญหาเนี่ย มันจะเกิดจากตัวเรา คุณจะตายเพราะตัวคุณเองนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกเออคิดดีๆก่อนที่จะทำหรือว่าจะส่งอะไรออกไปหรือว่าจะพิมพ์อะไรออกไปจะพูดอะไรออกไปคิดนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะ โพ่งออกไปนะคะ ไม่ฉะนั้นมันจะอาจจะมีปัญหาได้ถ้าถ้าพูดผิดชีวิตเปลี่ยน พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็พยายามสละสลัดความไม่มั่นใจออกไป เพราะว่าบางทีบางครั้งคุณมีความกลัว หรือบางท่านอาจจะแปลว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะมีคนคาดหวังในสิ่งที่เราทำเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ทุกคนในชีวิตอะมันก็ต้องโดนคาดหวังบ้างแหละค่ะ สิ่งที่เราทำได้คือทำให้ดีมากที่สุดนะคะ แล้วก็ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเรียกได้ว่าขอให้คุณทำให้ให้สุดความสามารถ ถ้าคุณมองว่าคุณทำสุดความสามารถแล้วอาจารย์ก็มองว่าดีหมดละค่ะนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นผลดีที่คุณจะได้มันมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ แต่แค่ว่าอย่าไปไปวิตกจริตหรือไปกลัวกับมัน มันก็จะยิ่งดึงพลังงานด้านลบลงก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดนั่นแหละนะคะ ถัดไปอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นบางท่านอาจจะแปลว่า หยุดเพื่อรอทำอะไรบางอย่างก็ได้ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มีการหยุดเพื่อที่จะรอไปเรียนต่อเมืองนอกไปทำงานต่อเมืองนอกก็ได้ คือมันมีการพักอะค่ะ เป็นช่วงของการพักก็ได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าพักเพื่อที่จะไปทำงานที่ใหม่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าบางทีมีการหยุด stop อะไรบางอย่างก็ได้นะคะสำหรับแค่บางท่านนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่อาจารย์กลับมองว่ามันจบจากสิ่งเดิมจริงๆ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิมนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะสำหรับตัวคุณดีมากๆเลยค่ะอ่ะฉะนั้นสู้ๆนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจเหนื่อยแค่ไหนก็อดทนเข้าไว้ พูดกับตัวเองไว้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำที่เรายังหาเงินได้ เรายังเลี้ยงตัวเองหรือเลี้ยงคนอื่นได้อยู่นะคะ อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ สู้ๆนะ เรามาดูต่อสำหรับการเรียนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียน การเรียนเป็นยังไง Ace of Cups ขึ้นมานะคะ The Wheel of Fortune The Temperance นะคะอ๋อดีมาก การเรียนดีเลิศนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าต้องอ่านหนังสือเยอะ ศึกษาเล่าเรียนเยอะ บางท่านอาจจะมีโปรเจกต์เยอะ ทำอะไรเยอะ เรียนออนไลน์เยอะ เรียนพิเศษเพิ่มได้หมดเลย หรือเรียนภาษาเพิ่ม หรือบางท่านอาจจะแปลว่ารอคอยไปเรียนต่อเมืองนอก หรือบางท่านอาจจะกำลังไปเรียนต่อเมืองนอก ขอให้คุณโชคดีนะคะ เพราะว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็พลังงานเกิดขึ้นคำว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน อาจจะแปลว่าสอบผ่านสอบได้ หรือแบบแค่ผ่านคาบเส้นอาจารย์ก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ถ้าบางคนอาจจะแปลว่าแค่ไม่แค่ไม่ใช่แค่ผ่านคาบเส้นคือผ่านได้คะแนนดีเลยก็เป็นได้ เพราะว่าเนี่ยพลังงานในเรื่องการเรียนเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณคุณควรที่จะมั่นใจได้แล้วนะ แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะ แล้วก็ขยันนะ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำสำเร็จนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ดีมากๆ เรื่องการเรียนไม่มีต้องพูดเยอะนะคะ เจ็บคอ <laughs> คือดี ดีมากๆค่ะ เรื่องการเรียนไปต่อได้นะคะ แล้วบางท่านเนี่ย กำลังที่จะเตรียมสอบนะคะ ก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณอ่านหนังสือเยอะ อาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสเหมือนสอบติดสอบได้ หรือว่าบางท่านอาจจะกำลังเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็คือไปได้สวยไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เอาตรงๆนะ ดีมากๆสำหรับเรื่องเรื่องโหมดการเรียนนะคะสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง Six of Swords ขึ้นมานะคะ การเงิน Ace of Wands Ten of Cups นะคะ King of Swords โอเค The World เรื่องการเงินของคุณถือว่าดีมากๆนะคะ แต่มันเป็นได้เหมือนกันว่าคนที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปเหมือนกันนะ บางคนอาจจะต้องดีลงานกับสมมตินะหุ้นส่วน หุ้นส่วนไม่ดี หรือบางคนอาจจะต้องดีลงานกับใครสักคนนึงอะไรเงี้ย มันอาจจะแปลว่าเป็นการจบจากคนที่มันไม่ดีในในเรื่องการดีลงานอะไรต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ แต่ถ้าบางท่านไม่ได้ดีลงานกับใครก็คือได้รับเงินเดือนปกติ หรือว่าได้เงินตามปกติอยู่แล้วนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วคือช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างไปได้ดีไปได้สวย แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ อย่าให้ใครเขายุ่งกับกระเป๋าเงินเราได้นะคะ แล้วก็ไปไหนไปไหนก็ดูระวังหน้าระวังหลังนิดนึงว่าลืมของมีค่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าจะสูญหายหรือว่าเงินมันจะออกไปมันอยู่ที่อำนาจของตัวคุณเองคือลืมเอาไว้ หรือไม่งั้นมันแปลว่ามีคนมาขอหยิบยืมเราก็เอ็นดูเขานะคะ เอ็นเราเลยก็ขาดเลยทันทีนะคะ ฉะนั้นให้เรามาระวังตรงจุดนี้ แล้วก็บางทีบางท่านอาจจะแปลว่าต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ค่ะ มันเหมือนกับว่าหมดไปกับสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร เพราะว่าเงินของคุณหามาทบได้ บางท่านอาจจะโชคดี มีครอบครัวคอย support ในเรื่องการเงิน หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเงินของคุณอ่ะมันมีเข้ามาเรื่อยๆจากความสามารถของคุณจริงๆนะคะ เนี่ยเงินของคุณเอาจริงๆนะไปในทิศทางที่ดีด้วยซ้ำไป มีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถของคุณเองย้ำนะว่าจากความสามารถนะไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะคะ มาจากการที่เราเองขยันอดทนหมั่นเพียรนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าได้เงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หรือช่วงนี้สภาพการเงินของคุณอ่ะมันเหมือนเป็นการพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีก็ได้ บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้เข้ามาเยอะแต่ถือว่าดีกว่าเดิมค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์ดีใจด้วยเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันดีมากกว่าเดิม หรือว่ายังลืมตาอ้าปากได้นะคะ มันจะดีมากกว่าเดิมค่ะขอให้คุณสู้ๆนะอาจารย์เป็นกำลังใจค่ะ อ่าถัดไปนะคะ อ๋ออีกหนึ่งอย่างขอเพิ่มอีกนิดนึงบางท่านอาจจะแปลว่าขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือปล่อยเช่าได้นะคะมันเกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรือเกี่ยวกับเรื่องรถก็ได้บางท่านอาจจะออกรถใหม่ก็ได้บางท่านอาจจะแปลว่าปล่อยเช่าหรือว่าขายได้ที่ดินอะไรเงี้ยหรือบ้านก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยเหมือนกันเรามาดูนะคะสำหรับคนโสดนะคะโสดสนิทก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างคนโสดสนิทนะคะ Three of Cups ขึ้นมานะคะ Seven of Swords ขึ้นมา The Star ขึ้นมา Seven of Cups คือต้องบอกก่อนว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆสูงมากๆเลยเพราะว่า เอ่อช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณมันเหมือนมีความ popular หรือว่ามีคนอยากทำความรู้จักกับเราแต่มันมีคำว่าแต่อยู่นะพลังงานยังขึ้นคำว่ายังรักเผื่อเลือกหรือว่ายังเลือกอยู่หรือว่ายังไม่แน่ใจในตัวเองว่าฉันจะอยู่โสดดีไหมหรือฉันจะมีใครดีไหมหรือฉันยังหวงความโสดอยู่หรือว่าพอมีคนเข้ามาก็รู้สึกว่าอึดอัดอะไรเงี้ยพอไม่มีก็รู้สึกเหงาคุณจะรู้สึกสับสนในตัวเองพลังงานที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างคือเป็นพลังงานของคำว่าศึกษาดูใจอยู่หรือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของคำว่าจำศีลก็ได้คือตอนนี้ยังไม่อยากมีใครแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีคนแอบมองคุณอยู่ก็เป็นได้มีคนแอบแบบสนใจคุณอยู่แอบแบบหลงเสน่ห์คุณอยู่ก็เป็นได้แต่เราเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือยังปิดกั้นตัวเองอยู่ถ้ามันยังปิดกั้นอยู่ก็อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราเปิดตัวเองว่าเออเราอยากมีแฟนนะโปรยเสน่ห์นิดนึงอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะมีเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่า connection มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะแปลว่าเจอในวง การทำงานวงแบบเรียนมหาลัยแล้วเจอกันเหมือนเป็นวงสังคมอะค่ะหรือว่ามีความชอบที่เหมือนกันแล้วมาเจอกันบางท่านอาจจะแบบอยู่ในกลุ่มออนไลน์อย่างเงี้ยใน Facebook อาจจะกลุ่มที่ขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอกันเนี้ยคือเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดให้คุณมาเจอกันเป็นจุดศูนย์กลางแล้วมาเจอกันคุณทั้งสองคนเป็นตัวเชื่อมมีตัวเชื่อมทำให้คุณทั้งสองได้เจอกันแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้คือแบบฮอตจัดไง <laughs> หัวกระไดไม่แห้งอย่างเงี้ยอาจจะมีคนเข้ามาเอาเป็นว่าช่วงนี้ไปเป็นช่วงคำว่าเลือกเป็นช่วงของการศึกษาดูใจแต่ไม่ใช่ช่วงของการที่จะ สละโสดเลยนะคะคือมันอาจจะเป็นช่วงของการที่แบบมันมีคนเข้ามาแหละอ่าอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกหรือไม่เท่านั้นเองนะคะอ่าขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคะคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปเรามาดูคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Wands ขึ้นมา Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมา Queen of Swords ขึ้นมาอืม ต้องบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ไม่ชัดเจนเอ่อบางท่านอาจจะแปลว่ามีการจบจากกันไปนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะเห็นว่าเราควรคุยกับคนนี้ต่อได้ไหมหรือว่าควรหยุดอยู่แค่นี้นะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าตัวเราเองเนี่ยเหมือนถ้าสมมุติว่าจะ ให้ใครผ่านด่านเนี่ยคุณอาจจะต้องพาเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวหรือใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไว้ใจสแกนนิดนึงถ้าสแกนแล้วมันไม่ผ่านมันอาจจะแปลว่าจบลงตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็ได้ก็ไม่ผิดอะไรคืออาจารย์ยังมองว่าคุณยังมีช้อยส์ที่จะมีคนอื่นเข้ามาเพราะพลังงานของคุณน่ะถ้าพูดตรงๆนะคุณโสดแล้วรวยหรือว่าโสดแล้วมีชีวิตที่ดีกว่าในช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยเราจะมีแฟนไม่ได้แต่มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุยกันไปก่อนได้แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะคบดูใจเป็นแฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าตัวเราเองยังลุยอยู่เลย ยังยังเดินหน้าหาเงินอยู่เลยหรือว่ามันแปลว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้หรือว่าเป็นเป็นเวลาที่ยังคลุมเครือยังรู้สึกว่าหัวใจพองโตยังแบบ ยังมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ก็ได้นะคะคือมันก็เลยบอกว่ายังไม่ไม่ถึงขั้นสมหวังแต่ไม่ใช่ว่าผิดหวังนะคะแต่หมายถึงว่าเป็นช่วงระหว่างคุยเพื่อรอเวลานิดหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่มันไม่ใช่อ่ะมันจะทำให้เรารู้เลยแต่ถ้าคนที่มันใช่หรือรู้สึกดีอ่ะมันจะไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกสบายใจในการคุยกับเขาถ้าในช่วงนี้คุณคุยกับใครรู้รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนที่เราอยู่แล้วเราแบบเป็นเป็นที่พักใจได้อะค่ะเป็น safe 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 zone ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ป่ะเป็นเอ่อรู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วปลอดภัยรู้สึกดีอย่างเงี้ยอ่ะก็คือได้นะก็คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเป็นลักษณะนี้ได้ค่ะแต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ขออย่าไปคุยคนที่มีเจ้าของนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะแบบมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาขอให้คุณสแกนหรือว่าดูคนนานๆดูคนดีๆหน่อยละกันนะคะด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะถัดไปนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเอาเป็นว่าคนที่มีคู่แล้วกันเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟนอาจารย์ก็มองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะอืมถ้าจะทะเลาะกันเรามาระวังทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องปัญหานี้เรื่องภายในครอบครัวก็คือแบบถ้าคนที่มีแฟนเนาะอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องที่ว่าแบบมันยังมีความปล่อยปละละเลยอยู่อะไรบางอย่างนะคะคือเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าคุณทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตคือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนอกใจกันมันมีโอกาสจบลงตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะอ่า
มันเหมือนเป็นการแบบเหมือนต่างคนต่างเดินเดินออกจากกัน แต่ถ้าคุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ได้ทะเลาะเรื่องที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะ อาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้ห่างเหินกันก็ได้ในความรู้สึก หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอยากไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันก็ได้อาจารย์ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ขอให้เป็นอย่างนั้นละกันเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือคุณทั้งสองคนนะคะ คือถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าตอนนี้กำลังที่จะเตรียมพร้อมที่จะแต่งงานมั่นหมายก็ได้ ถ้าคุณทั้งสองคนคบมาระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณพร้อมมากๆ อาจจะมีการไปต่อ อาจจะมีโอกาสที่จะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ เหมือนอาจจะเป็น ถ้าสมมติว่าคุณฝ่าฟันในเดือนนี้ไปได้อะค่ะอ่าอุปสรรคต่างๆ ถ้ามีปัญหาอะไรจับมือไปพร้อมกัน ไม่ทิ้งกันอาจารย์มองว่าคุณจะเป็นคู่รักที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงแน่นแฟ้นในเรื่องความรักมากๆนะคะ ขอให้เป็นเช่นนั้นละกันเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานแล้วนะคะ จริงๆเป็นเป็นพลังงานถ้าคนอยู่ยิ่งไกลกันนะคะจะยิ่งรักกัน อยู่ใกล้กันบางทีอาจจะมีแบบความระแวง หรือว่าอาจจะมีง้องอนกัน มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าจะต้องจับเข่าคุยกันแล้วนะ หรือมีเรื่องไม่สบายใจที่ต้องคุยกัน แต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนไปจากกันไม่ได้ถ้าคู่ของคุณเป็นคู่ที่อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนเหมือนเหมือนแบบคนที่แบบรู้ใจกันคุยกันไปสบายๆอาจารย์มองเลยนะว่าคุณเป็นคู่รักที่น่าอิจฉามากๆสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณทั้งสองคนน่ะทะเลาะกันง้องอนกันช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบมันจะอึดอัดใจมากที่สุดอะค่ะอ่าฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกอยากให้มีสติในการคบกันจริงๆคุณทั้งสองคนไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะยังผูกพันกันอยู่ในดวงเลยนะคะแต่แค่ว่ามันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันเท่านั้นเองนะคะขอให้พยายามที่จะคุยด้วยหลักเหตุผลอย่าใช้ความรุนแรงหรือใช้คำหยาบคายมันจะได้ไม่สร้างบาดแผลซึ่งกันและกันนะคะอ่ะถัดไปนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพนะคะให้ระมัดระวังบริเวณขาปวดขาสะดุดหกล้มนะคะซุ่มซ่ามนะคะหรือว่าเรื่องการขับรถด้วยอย่าขับรถเร็วนะคะมีสติอยู่บนความไม่ประมาทในการขับรถด้วยแล้วก็ถ้าสมมติว่า เอาแบบนี้นะต้องบอกแบบนี้นะอันนี้เรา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 โตๆกันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็บอกเฉยๆว่าให้ระมัดระวังในเรื่องเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะป้องกันดีๆรักษาความสะอาดเพราะเรามาระวังว่ามันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความรักที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ นะคะเอ่อหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนคู่บ่อยแล้วแบบไม่ป้องกันเนี่ยอันตรายนะคะในเรื่องโรคความรักมากๆนะคะอ่ะก็ขอให้คุณระมัดระวังมีสติให้มากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออืมไม่น่ามีนั้นมันน่าจะเป็นแค่เรื่องอารมณ์นิดๆหน่อยๆค่ะแล้วก็อ่าเราต้องแค่ปรับจิตปรับสมาธินอกนั้นก็ไม่น่ามีอ๋อเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นว่าถ้าคุณจะทำให้ดูสวยดูหล่อเหมือนทำศัลยกรรมคุณต้องดูแพทย์ที่ไว้ใจได้นิดหนึ่งนะคะเพราะบางท่านอาจจะแปลว่ามีการศัลยกรรมเติมสวยเติมหล่อนะคะอาจจะแบบต้องพักฟื้นก็ได้อาจจะเป็นอารมณ์นี้แต่ไม่ได้แบบเกิดกับเกิดความผิดพลาดนะคะแต่ก็ดูดีๆละกันนะคะดูดูแบบแหล่งที่ไว้ใจได้ละกันเนาะอ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะถ้าจะเป็นก็เหมือนกับว่านอนหลับไม่เพียงพอถ้านอนหลับไม่เพียงพอบางทีเกิดอารมณ์ได้นะคะหมายถึงว่าอารมณ์หงุดหงิด
<laughs> แล้วก็ให้ระมัดระวังแค่เรื่องอาหารการกินนิดหน่อยเท่านั้นเองกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอะไรพวกนี้นะคะมันแล้วแต่คนเพราะพลังงานมันขึ้นขึ้นแบบบางอย่างแต่มันไม่ได้ขึ้นแบบร้ายแรงค่ะมันยังเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ยังรักษาได้อยู่นะคะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างแต่ถ้าพ่อแม่เราดีอาอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่เป็นผู้มีพระคุณกับเรานะคะดูแลท่านให้มากที่สุดกตัญญูให้มากที่สุดยิ่งให้เรายิ่งได้ความเจริญเนี่ยมันจะก่อเกิดจากเรามากๆอันนี้ยกตัวอย่างของตัวอาจารย์เองนะคะเพราะว่าอ่ามันก็ต้องยกตัวอย่างตัวอาจารย์แหละเพราะว่าเป็นใครอื่นไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวอาจารย์เองทำกับพ่อแม่สมมติอาจารย์ให้ไปสิบเท่าอาจารย์ได้กลับมาห้าสิบหกสิบเท่าเลยนะ คือแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยใครที่คิดไม่ดีกับเรามันกระจายไปไวมากนะคะมันเหมือนกับว่าบุญกุศลเราทำบุญกับพระในบ้านคืออันดับต้นจริงๆนะคะแต่อาจารย์เข้าใจอีกมุมนึงมุม dark นะคะตามที่เราเห็นตามข่าวที่น่ากลัวนิดนึงฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เข้าใจว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive นะคะแต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยๆว่าอะไรที่รู้สึกว่าเราทำแล้วสบายใจไม่ฝืนใจทำไปเถอะนะคะถ้าเรามีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยถ้าไม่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 สะดวกใจก็ทำเท่าที่ไหวเท่านั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์แนะนำนะคะว่าให้คุณทำบุญนะคะกับ เอ่ออยากให้เน้นทำเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิและการทำทานมังสวิรัตินะหรือทานเจจะยิ่งดีต่อตัวคุณการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะลิงก์ไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงอาจารย์สวดแล้วก็มีเคล็ดลับ แล้วแต่เรานะคะแต่ถ้าไม่สะดวกก็นั่งสมาธิถ้าไม่สะดวกทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวบางท่านอาจจะออกออกกำลังกายบางท่านเล่นโยคะก็เกิดสมาธิได้บางท่านฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube ก็เกิดสมาธิได้นะคะแต่บางท่านเนี่ยอาจจะเน้นเป็นการทานมังสวิรัติก็ดีมังสวิรัติทุกวันพระเน้นวันพระก่อนนะคะวันพระมีสี่วันต่อเดือนโดยประมาณแล้วก็ถัดไปก็คือเน้นวันเกิดของเราวันเกิดของคุณสมมติคุณเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์เกิดวันเสาร์ทานวันเสาร์เกิดวันอาทิตย์ทานวันอาทิตย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะเอ่อทานมังก็ได้หรือทานเจก็ได้แล้วแต่เราไปศึกษาเอานะคะเพราะว่ามังสวิรัติมีมีหลากหลายแบบแต่ถ้าจะทานเจเนี่ยก็คือจะทานแบบพวกเนื้อสัตว์ทานไข่ทานนมไม่ได้แต่อย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะทานไข่ทานนมอยู่ปกติอาจารย์แค่เลี่ยงเนื้อสัตว์ที่เป็นก้อนๆเอาแล้วแต่ที่เราสบายใจแต่ถ้าเรายิ่งทำเรายิ่งได้ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์เสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยบทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าจะเป็นการโอนตังพลังงานของคุณน่ะถ้าโอนตังไปกับคนที่ยากไร้จะยิ่งดีอ่าอย่างเช่นนะคะ เอ่ออาจจะเป็น เอ่อคนที่อาจจะเป็นเด็กพิการเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสต่างๆนะคะอ่าหรือว่า เด็กที่ยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลือ จะยิ่งดีต่อตัวคุณแบบพวกทุนการศึกษาหรือว่าของกินของบริโภคทำได้เลยนะคะ จริงๆพลังงานของคุณพูดตรงๆนะ ของชาวราศีสิงห์อ่ะคุณทำบุญกับอะไรก็ได้ทำไปเถอะนะคะ เดือนนี้ทำไปเลยเพราะพลังงานคุณขึ้นดี แต่ขอให้คุณได้ทำสักหนึ่งอย่างที่มันเรียกว่าบุญกุศลนะคะ เพื่อเป็นการลดความตระหนี่ในใจของเรา ถ้าคุณบอกว่าไม่มีพอที่จะทำทานมังสวิรัติมันก็คือไม่เสียตังค์หรือว่าการที่เราไม่คิดร้ายกับใครนะคะอ่านั่นก็คือบุญกุศลที่สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำอะไรก็ตามแต่อาจารย์บอกเสมอว่าอย่าทำแล้วเราเดือดร้อน เป็นคนดีเป็นคนดีได้นะคะ แต่อย่าเดือดร้อนเท่านั้นเองทำที่เราสะดวกใจมากที่สุด แล้วขอให้คุณเองมีความสุขมากๆเพราะพลังงานของคุณขึ้นดี แต่ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีสักหนึ่งอย่างนะคะ แล้วมันจะดีต่อตัวคุณแบบสุดๆ ยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะอาจารย์ถึงบอกว่าพลังงานของคุณในเดือนนี้เนี่ยความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรา ฉะนั้นขอให้คุณเปิดรับโอกาสตรงนี้ เปิดเปิดพลังงานต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฟ้าเปิดดวงเปิดแล้ว เราเองก็ต้องเปิดโอกาสตรงนี้ให้กับตัวเรา ดึงดูดตรงนี้เข้ามาด้วย แต่ไม่ใช่ว่าคุณทำชั่วแล้วคุณจะเอาโอกาสดีๆเข้ามามันก็ไม่ได้นะคะอ่ะฉะนั้นก็อาจารย์บอกเสมอกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ